เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้า บทที่ 11 ตอนที่ 1 ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดและมีนัยยะสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงกับพวกเธอก็คือ ผู้แปลคุณซิมจากเพจ Book for Life ผู้เรียบเรียง แอดมินก็คือคุณudomkiet มีการเรียบเรียงใหม่บางส่วนนะคะ นีน โอเคครับ มันถึงเวลาที่จะรู้วิธีทำอย่างนั้นแล้ว หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างเผ่าพันธุ์ที่ตื่นแล้ว ผมซาบซึ้งใจที่ได้มีโอกาสได้ถึงจุดที่สติปัญญาของผมอย่างน้อยที่สุด ก็สามารถเข้าใจได้มากขึ้นว่า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และผมก็พร้อมที่จะไปต่อแล้วล่ะครับ หากว่าพวกเรากำลังได้รับคำเชิญให้ปลุกเผ่าพันธุ์ของเราให้ตื่นขึ้น ผมก็อยากจะรู้สักทีว่าเราจะเชื้อเชิญให้ทุกคนตื่นขึ้นไปเพื่ออะไร และมีวิธีอะไรที่จะทำให้เผ่าพันธุ์ของเรากลายเป็นแบบเผ่าพันธุ์ของสวส.ได้ และมันไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วนอกจากการต้องน้อมรับและนำหลักการรวมทั้งหลักปฏิบัติ ภูมิปัญญา และพฤติกรรมของอารยธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ที่อาศัยอยู่ในมิติอื่นมาปรับใช้เท่านั้นหรือ ถึงจะทำให้พวกเราเป็นแบบพวกเขาได้ และเราไม่สามารถทำให้ชีวิตของแต่ละคน และอนาคตของทั้งเผ่าพันธุ์ดีขึ้นได้ โดยการใช้เพียงแค่ธรรมเนียมปฏิบัติ ค่านิยม ที่สำคัญที่สุดตามแบบฉบับของมนุษยชาติหรือครับ พระเจ้า เธอทำได้แน่นอน แต่มันจะเป็นประโยชน์และเป็นผลดีกับเธอมากกว่า หากเธอพิจารณาเรื่องนี้ในแง่ของพลังงานที่ต่างไป ไม่ใช่ในแง่ของอารยธรรมที่ต่างกัน คำถามทั้งหมดนี้เกี่ยวกับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตดำเนินไปอย่างน่าอัศจรรย์เบิกบาน และเต็มไปด้วยความตระหนักรู้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของธรรมเนียมปฏิบัติท้องถิ่น หมายถึงเฉพาะบนดาวเคราะห์ดวงนั้นๆ แต่เป็นเรื่องของความจริงสากล สัจธรรมในระดับจักรวาล ที่เกี่ยวกับพลังงานที่เป็นรากฐานของชีวิต หมายถึงชีวิตที่เกิดขึ้นมาจากพลังงานดังกล่าวนี้จากแอดมินนะคะ มีพลังงานหรือแก่นแท้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นในจักรวาล เป็นสิ่งที่ในภาษามนุษย์เรียกว่าความรัก หลักการที่สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงพยายามที่จะนำเสนอให้กับมนุษย์นั้น เป็นเพียงแนวคิดเรียบง่ายที่เกี่ยวกับวิธีการใช้ชีวิตและความรักในลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อสายพันธุ์ของเธอมากขึ้น และจะทำให้แต่ละคนมีโอกาสก้าวหน้าในกระบวนการวิวัฒนาการส่วนบุคคลของตนได้เร็วยิ่งขึ้น สวส.ไม่ได้ยืนกรานว่าวิถีชีวิตของพวกเขานั้นถูกต้องเหมาะสมสำหรับมนุษย์ พวกเขาเพียงแค่เสนอโอกาส แนะนำวิถีทางของพวกเขาเพื่อให้เธอได้ตัดสินใจเลือกด้วยตัวเอง นี่คือวิธีที่พวกเขาช่วยเหลือเธอ ซึ่งวิธีการช่วยคนอื่นให้ตื่นขึ้นของเธอนั้นก็ไม่ต่างกัน หมายถึงคือเราแค่นำเสนอทางเลือกไม่ยัดเยียดอะไรให้ทั้งนั้น คนอื่นๆต้องตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองว่าจะเอายังไงต่อไป ดังนั้นมันอาจเป็นประโยชน์ที่จะลองสำรวจแนวคิดเหล่านี้ดู จากนั้นก็ลองเปรียบเทียบดูว่ามันแตกต่างจากพฤติกรรมของมนุษย์หรือไม่ ซึ่งมันอาจทำให้เธอตัดสินใจที่ลองเลือกวิธีทางใหม่ๆของการเป็นมนุษย์ดูบ้าง นีน เห็นด้วยครับ และผมทราบดีว่ามันต้องมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน ดังนั้นพระองค์บอกผมมาเลยได้ไหมครับว่า ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดนั้นคืออะไร ผมหมายถึงเราตัดเข้าประเด็นสำคัญกันเลยดีกว่าครับ อย่ามัวเสียเวลากันเลย พระเจ้า ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดและมีนัยยะสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงกับพวกเธอก็คือ พวกเขาไร้ซึ่งความรุนแรงในทุกรูปแบบโดยสิ้นเชิง และโดยสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม พวกเขาไม่ข้องเกี่ยวใดๆทั้งสิ้นกับความรุนแรงทางกายภาพ พวกเขาไม่ถ่ายทอดหรือใช้วาจาที่มีความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น พวกเขาไม่แม้กระทั่งมีความคิดที่รุนแรงแม้เพียงชั่วขณะเดียว พวกเขาไม่เรียกความรุนแรงว่าการป้องกันตัว พวกเขาไม่เรียกมันว่าความบันเทิง และแน่นอนพวกเขาไม่เรียกว่ามันคือเกมกีฬา พวกเขาไม่สามารถเสแสร้งให้เหตุผลอันชอบธรรมใดๆ เพื่อสนับสนุนการลงโทษทั้งทางร่างกายหรือทางจิตใจ ไม่แม้กระทั่งทำให้รู้สึกอึดอัดหรือไม่สบายใจแม้เพียงน้อยนิดกับสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งมวลได้ บทที่ 11 ตอนที่ 2 การมีประสบการณ์เพียงแบบเดียวเท่านั้นที่สิ่งมีชีวิตทั้งมวลนั้นปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ นีน มันมีสูตรสำเร็จหรือหลักปฏิบัติอะไรไหมครับที่จะทำให้พวกเขาสามารถบรรลุถึงสิ่งเหล่านั้นได้ หมายถึงปราศจากความรุนแรงโดยสิ้นเชิง พวกเขารู้อะไรที่เราไม่รู้หรือครับ ที่เปิดทางให้พวกเขาได้เป็นเช่นนั้นได้ พระเจ้า ความรุนแรงทั้งหมดได้หายไปจากวัฒนธรรมของพวกเขา เพราะความโกรธทั้งมวลได้สาบสูญไปจากโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขาแล้วนะสิ นีน และนั่นก็เป็นเพราะว่า พระเจ้า เป็นเพราะพวกเขามีชีวิตโดยรู้ดีว่าไม่มีอะไรต้องสูญเสียในการเป็นความดี มีเมตตา เอาใจใส่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไร้ซึ่งความเห็นแก่ตัว ไร้ซึ่งความตระหนี่ คิดแต่จะให้ ใจกว้าง เปิดใจ และรักโดยปราศจากเงื่อนไขในทุกๆโอกาส ในทุกๆห้วงปัจจุบันขณะ ในทุกๆสถานการณ์หรือเหตุการณ์ พวกเขารู้ดีว่าชีวิตของพวกเขานั้นไม่มีวันจบสิ้น ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุหรือด้วยวิธีการใดๆก็ตาม และไม่มีสิ่งอื่นใดอีกแล้วที่มีค่าสำหรับพวกเขานอกจากตัวชีวิตเอง ด้วยเหตุนั้น ความรู้สึกว่าสูญเสียจึงไม่มีวันเกิดขึ้นกับพวกเขาได้ พวกเขาจึงไม่เคยรู้สึกว่าตนต้องสูญเสียอะไร พวกเขาเข้าใจดีว่าการดำรงอยู่ไปชั่วนิรันดร์ของพวกเขารวมทั้งทุกคน คือสิ่งที่ทำให้พวกเขามีโอกาสได้รับประสบการณ์เพียงแบบเดียวเท่านั้นที่พวกเขาปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ นีน ซึ่งก็คืออะไรครับ พระเจ้า ประสบการณ์ในการเป็นพระเจ้า บทที่ 11 ตอนที่ 3 เมื่อชีวิตไม่มีวันจบสิ้น จึงไม่มีเหตุผลใดๆให้ต้องใช้ความรุนแรง นีน งั้นพวกเขาก็ไม่สามารถถูกฆ่าได้เลยเหรอครับ ไม่แม้แต่สถานการณ์ภายนอกที่ไม่เกี่ยวกับอะไรเลยกับการใช้ความรุนแรงต่อกัน เช่นการถูกหลุมดำ ถูกกลืนทั้งดาวเคราะห์ที่เป็นที่ตั้งของอารยธรรมของพวกเขาไปจนหมด พระเจ้า ไม่มีสถานการณ์ภายนอกใดๆในจักรวาลทางกายภาพที่สามารถทำให้พวกเขาสูญเสียชีวิตหรือยุติการดำรงอยู่ของพวกเขาได้หรอก มันแค่ส่งผลให้รูปแบบชีวิตทางกายภาพที่ถูกสร้างขึ้นตามเจตจำนงของพวกเขาเปลี่ยนแปลงไปก็เท่านั้นเอง ความคิดเห็นของแอดมินนะคะ ซึ่งพวกเขารวมทั้งเราจะสร้างร่างกายขึ้นมาอีกเมื่อไหร่หรือเท่าไหร่ก็ได้ทุกเมื่อตามต้องการ นีน ด้วยเหตุนั้นการเคลื่อนจากสภาวะที่มีร่างกายไปสู่สภาวะไร้ร่างกายจึงไม่ถูกมองว่าเป็นจุดจบของอะไรเลย พระเจ้าถูกต้องที่สุด พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาจะดำรงอยู่ต่อไป และการดำรงอยู่ของพวกเขาจะไม่มีวันสิ้นสุดลง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรูปกายที่พวกเขาสร้างขึ้นมาก็ตาม นั่นหมายรวมถึงการอาจถูกหลุมดำดูดกลืนดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่ง ที่พวกเขาเลือกไปเกิด สำแดงตัวออกไปเพื่อให้มีประสบการณ์ทางกายภาพด้วยเช่นกัน ต่อไปเป็นความคิดเห็นของทางแอดมินนะคะ ตรงนี้มีความหมายลึกซึ้งแฝงอยู่ ก็คือพวกเขารวมทั้งเราไม่ได้ลงไปเกิดในจักรวาลทางกายภาพแค่ที่ใดที่เดียว หรือแค่ดาวเคราะห์ดวงใดดวงเดียว แต่อาจเป็นพัน หมื่น แสน ล้านล้านที่ในขณะเดียวกัน อย่าลืมว่าสรรพชีวิตทั้งมวลในจักรวาล และสเกลที่ใหญ่กว่านั้นแต่เราไม่รู้ ล้วนคือพระเจ้าที่สำแดงตัวเองออกมา เพื่อมีประสบการณ์ จะให้พระเจ้ามามีประสบการณ์แค่ทีละร่าง หรือแค่ช่วงเวลาใดเวลาเดียว ซึ่งมันไม่มีทางเป็นเช่นนั้นได้เลย จากแอดมินนะคะ นีน หากเราไม่กลัวว่าจะต้องสูญเสียชีวิต เข้าใจแล้วว่าตนจะดำรงอยู่ไปตลอดกาล เราก็คงไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องใช้ความรุนแรงใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นการต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป หรือการไม่ได้รับในสิ่งที่เราต้องการล่ะครับ พระเจ้า เธอเคยถูกบอกจากเหล่าคุรุทั้งหลายที่เคยดำรงอยู่บนโลกแล้วนี่นะ ว่าความต้องการจะต้องถูกเติมให้เต็มนั้น เป็นสาเหตุของความทุกข์ทั้งปวง และความทุกข์ดังกล่าว เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความรุนแรง แต่ความทุกข์หมดไป ถูกขจัดให้สิ้นไป ความรุนแรงก็จะหายไป สูญสิ้นไป สาบสูญไป อันตรธานหายไป บทที่ 11 ตอนที่ 4 ตอนจบนะคะ เธอสามารถหลุดพ้นจากพลังอำนาจของความต้องการหรือตัณหาได้ นีน หากเราได้ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่แล้ว และหากเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการในขั้นสูงได้แล้ว เราถึงจะสามารถหลุดพ้นจากความต้องการได้งั้นหรือครับ พระเจ้า เธอสามารถหลุดพ้นจากพลังอำนาจของความต้องการ ความต้องการของตัณหาได้ เธอสามารถหลีกหนีจากหายนะของการถูกครอบงำด้วยความต้องการ ความต้องการทางด้านตัณหาได้ เมื่อเธอตระหนักได้ว่า ชีวิตของเธอนั้นจะไม่มีวันจบสิ้น และเข้าใจว่าเธอมีชีวิตชั่วนิรันดร์ในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ใดๆก็ตามที่เธอปรารถนาที่จะมีประสบการณ์ หรือจะสร้างประสบการณ์ที่เธอเคยได้ประสบไปแล้วขึ้นมาใหม่อีกครั้งก็ได้ หากเธอปรารถนาที่จะมีประสบการณ์แบบนั้นอีกครั้ง ในจักรวาลนั้นมีวลีหนึ่งที่ถูกกล่าวไว้ว่า ชีวิตนิรันดร์นำมาซึ่งสันตินิรันดร์ ในทางตรงกันข้าม หากเธอจินตนาการว่า เธอมีเวลาอันจำกัดในการมีประสบการณ์ตามที่เธอปรารถนา เธอจะยอมละทิ้งสันติสุข เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เธอต้องการ หรือไม่เธอก็จะยึดติดอย่างยิ่งกับสิ่งที่เธอได้มันมาไว้ในครอบครองแล้ว นีน แน่นอนว่านั่นคือความเป็นมาของมนุษยชาติที่ถูกพระองค์สรุปออกมาภายใน 50 คำหรือน้อยกว่านั้น ดังนั้นในความรู้สึกของสวส.จากมิติอื่น ชีวิตนั้นเป็นนิรันดร์สินะครับ พระเจ้า ชีวิตนั้นเป็นนิรันดร์ นี่คือความเป็นจริงอันเที่ยงแท้ถาวร เป็นปรมัตถสัจ ซึ่งชีวิตก็คือการมีประสบการณ์ในชั่วนิรันดร์สำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกทั้งหลาย แต่ก็มีสิ่งมีชีวิตเพียงแค่หยิบมือเดียวที่เข้าใจว่าตน และแสดงออกว่าตน ซึ่งโดยรากฐานแล้วคือสิ่งมีชีวิตทางกายภาพที่กำลังมามีประสบการณ์ถึงความเป็นนิรันดร์ของตนอยู่ในโลกความจริงทางกายภาพเท่านั้น พวกเขารู้สึกว่าประสบการณ์ทางกายภาพที่พวกเขากำลังประสบอยู่นั้นคือความเป็นจริงจริงๆ พวกเขาก็เลยจินตนาการไปเองว่าเมื่อสภาวะทางกายภาพนั้นจบสิ้นลง การดำรงอยู่ของพวกเขาก็จะจบสิ้นลงตามไปด้วย อย่างดีที่สุด พวกเขาก็ถือว่าเรื่องของชีวิตนิรันดร์นั้นเป็นเพียงแค่แนวคิด ทฤษฎี คำสอน ไม่ก็ความเชื่อ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นัก ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้วที่ฉันกำลังพูดถึงที่ดำรงอยู่และมีชีวิตอยู่ในมิติอื่น พวกเขาแน่ใจว่าชีวิตนั้นเป็นนิรันดร์ นีน พวกเขาก็ต้องแน่ใจอยู่แล้ว เพราะมันง่ายสำหรับพวกเขานี่ครับ พวกเขากำลังมีประสบการณ์ถึงมันอยู่ ไม่ใช่แค่กำลังครุ่นคิดถึง หรืออธิษฐานถึง หรือได้แต่หวังว่ามันจะเป็นความจริง แถมพวกเขายังมีประสบการณ์มาแล้วตั้งนานแสนนานมาแล้วนี่ครับ พระเจ้า เธอเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ความแตกต่างก็คือ พวกเขารู้ แต่พวกเธอไม่ พวกเขาจดจำมันได้ นีน งั้นเราจะจำได้ยังไงครับ พวกเราทุกคนต้องทำยังไงถึงจะจำได้บ้าง พระเจ้า แล้วเธอคิดว่าตัวเองกำลังมาทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะ หมายถึงที่กำลังคุยอยู่กับพระเจ้า จบบทที่ 11 นะคะ ขอขอบคุณเพจคุณudomkietมาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ